สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 14 นะครับผมสิงหาคม 2564 นะครับผม ก่อนอื่นเลยสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามนะครับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมเกี่ยวกับการเจาะบาดาลนะครับผมหรือว่าการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะผมช่วงนี้ไปไหนไม่ได้นะอยู่จังหวัดเดียวเลยชุมพรนะครับผมอยู่อำเภอท่าแซะชุมพรมาเจาะน้ำบาดาลนี่ยาวเลยนะผมรถเจาะเอามาด้วยกันทั้งหมดนี้4คันนะครับผมวันนี้นะผมมาพามาชมนี่ครับผมแผงโซล่าเซลล์นะครับผมซึ่งทางภาคใต้เนี่ยยังเป็นอะไรใหม่ๆอยู่นะครับผมซึ่งคนทางภาคใต้เนี่ยยังไม่รู้นะครับยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ ระบบปั๊มน้ำโซล่าเซลล์แผงโซล่าเซลล์มันเป็นแบบไหนนะครับผมวันนี้พามาชมเลยนะครับผมอันนี้บ่อบาดาลนะครับผมบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผม100 เมตรนะครับผมเป็นผมเจาะเองลงปั๊มเองติดแผงโซล่าเองนะครับผมบ่อบาดาลบ่อนี้ผมเจาะไปที่100 เมตร ลงปั๊มไปที่100 เมตรนะครับผมตอนนี้ ท่อออกเนี่ยเป็นท่อ1 นิ้วกับอีก2 หุนนะครับผม ตอนนี้น้ำไหลอย่างที่เห็นนะครับผมหลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมไหลค่อยจังนะครับผมตอนนี้ทำงานจากแผงโซล่าเซลล์นะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ2 โมงเช้านะครับผม ไม่มีแดดเลยนะครับผมตอนนี้ภาคใต้เป็นฝนเข้าฤดูฝนนะครับผมไม่มีแดดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมพาให้ชมเนี่ยสดๆเลย แต่ว่านะครับผมปั๊มน้ำโซล่าเซลล์หรือว่าแผงโซล่าเซลล์ก็ยังทำงานอยู่นะครับผมอันนี้ ตอนนี้เราทำงานจากแผงโซล่าเซลล์นะผมเนี่ยตอนนี้ไหลจากแผงโซล่าเซลล์ไหลประมาณนี้นะครับผมให้ดูใกล้ๆหน่อย นะครับผม ตอนนี้นะครับผม อันนี้ใช้แผงโซล่าเซลล์ด้วยกันทั้งหมดได้6แผ่นนะครับผมแผ่นละ300กว่าวัตต์นะครับผมปั๊มน้ำนะเป็นปั๊ม 1,500 วัตต์คือ2แรงม้านั่นเองนะผมไหลอย่างที่เห็นนะครับผม ข้อดีของแผงโซล่าเซลล์ก็คือนะผมแดดอ่อนๆก็ทำงานนะครับผม ถ้าไม่มีแดดเราก็สามารถเปิดร่วมกับไฟฟ้าได้ด้วยปั๊มน้ำตัวนี้จะเป็น2ระบบนะครับผมสามารถเปิดจากไฟฟ้าได้ขับเคลื่อนจากแผงโซล่าเซลล์ได้ในตัวเดียวกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผม รถเจาะทีมงานอำนาจโซลา ทีมงานอำนาจก็มาอยู่ที่นะชุมพรทั้งหมดได้4คันนะครับผมตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเจาะอยู่ที่ทับสะแกนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะลิ้นรัวๆหน่อยนะครับผมช่วงนี้นะครับผมเจาะน้ำขาดทุนเยอะนะครับผมขาดทุนบ่อยนะครับผมลิ้นเลยรัวนะครับผมช่วงนี้ก็เจาะบาดาลเจาะยากนะแถวชุมพรนะครับผม น้ำบาดาลหายากมากนะครับผม กว่าจะได้แต่ละบ่อเนี่ยเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้พาชมหน้าตาของกล่องอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำหน่อยตัวนี้จะเป็นกล่องอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับผมสามารถ นะผมขับเคลื่อนใน2ระบบเลยครับทั้งไฟฟ้าทั้งโซลาร์เซลล์ในตัวเดียวกันนะครับผมจะมีกรอบเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะผมตัดน้ำแห้งน้ำขาดนะครับผมไฟเกินไฟตกตัดอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้สำหรับกล่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมข้อดีของมันก็จะดีกว่าปั๊มไฟฟ้าทั่วปกติทั่วไปนะผมตรงที่ว่าไฟต่ำทำงานนะผม ถ้าเป็น submerse ไฟฟ้าไฟตกไฟต่ำก็ไม่สามารถเปิดติดนะครับผมเราจะต้องมีตัวดึงไฟ1ตัวนะครับผมซึ่งทางจังหวัดชุมพรตรงนี้นะครับผม มันเป็นอยู่ในหุบในเขาเยอะนะครับผมเจอกรณีไฟตกเยอะนะครับผม บางทีหุงข้าวยังไม่สุกเลยไฟดับแล้วนะครับไฟตก อันนี้ก็เป็นหน้าตาของแผงโซล่าเซลล์ก็ประมาณนี้นะตอนวันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา2 โมงกับอีก15 นาทีนะครับผมเนี่ยนะครับผมฝนตกน้ำค้างยังเกาะแผ่นอยู่ยังเต็มอย่างนั้นแต่ว่าน้ำก็ยังไหลออกอย่างที่เห็นนะครับผม พลังงานฟรีพลังงานสะอาดเราก็ไม่ต้องเสียค่าไฟนะผมเปิดไหลทั้งวันอย่างนั้นก็ นะครับผมเปิดลงสระไว้นะครับผมมีแดดก็ไหลแรงนะผมไม่มีแดดก็ไหลเบาหน่อยนะผมทำงานทั้งวันนะครับผม ครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะผมอยากจะสั่งเป็นชุดประกอบส่งไปติดตั้งเองหรือว่าให้จากช่าง ทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ไปติดตั้งให้ก็สามารถโทรได้โดยตรงเลยนะผมแผงโซล่าเซลล์แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเดินทางลำบากหน่อยนะโควิดนะผม เข้าหมู่บ้านไม่ได้มั่งนะครับผมเดินทางไปข้ามจังหวัดไม่ได้มั่งกลับมาต้องกักตัวนะครับผมหรือว่าท่านไหนที่นะครับผมสั่งเป็นชุดประกอบส่งไปหรือว่าจากทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ไปติดตั้งให้แล้ว ปั๊มมีปัญหานะครับผมช่วงนี้อาจจะต้องได้ดูแลตัวเองหน่อยนะครับผมถ้าจังหวัดไหนเราเข้าไปได้เราก็จะดูมีช่างไปดูแลให้แต่ว่าบางจังหวัดนี่นะครับผมไปไม่ได้นะครับสุดวิสัยจริงๆก็คือไปไม่ได้นะครับผม ไปก็อันตรายทั้งคู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากทีมช่างไปก็ อันตรายนะครับผมลูกค้าก็อันตรายก็ช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูแลตัวเองหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับปั๊มน้ำมีปัญหาก็อาจจะดูแลนะครับโทรไลน์มาหาหรือว่าจะส่งไปแล้วติดตั้งเองนะครับผมช่วงนี้เดี๋ยวสถานการณ์คลี่คลายนะครับผม คงจะปกติแล้วเราค่อยพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับการติดตั้งแผงช่วงนี้ก็ห่างๆหน่อยนะครับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์กับการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ารับไปแล้วบางทีก็ไปไม่ได้มั่งเดินทางไปไม่ได้มั่งนะครับผมลำบากนะครับผมช่วงนี้ สำหรับ FC คนไหนก็นะครับผม จากใจผมเลยก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผมเป็นห่วงทุกท่านนะครับผมดูแลตัวเองดีๆนะครับผมรักษาตัวเองให้รอดจากโควิดนะครับผม ถ้าเราไม่รอดถ้าเรารอดไปได้เราก็อยู่ได้อีกยาวนะครับผมสำหรับ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ฝากนะครับความห่วงใยนะครับผมจากผมเลยถึง FC ทุกๆท่านนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมซื้อหวยก็ให้ถูกหวยนะครับผมแต่อย่าไปซื้อเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับผมเขาอั้นนะครับผมซื้อตัวอื่นไปนะครับผมสวัสดีครับผม